สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านขายอะไหล่รถยนต์นะครับ บริษัทซินหวังอะไหล่ยนต์นะครับ ร้านเรามี สอง ประเทศนะครับ ประเทศไทยและประเทศมาเลเซียนะครับ ประเทศไทยอยู่สาขาบางบัวทองอยู่นนทบุรีนะครับ ประเทศมาเลเซียจะอยู่รัฐเคด้านะครับ ติดกับด่านนอกนะครับ ทางเข้ามาเลเซียนะครับ ประมาณ สี่ กิโลแบบนี้นะครับ ติดกับด่านนอกเลยนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจอะไหล่รถยนต์นะครับ ติดต่อได้ที่เพจ Facebook YouTube TikTok มีหมดนะครับ แพลตฟอร์มโซเชียลมีหมดทุกอย่างนะครับ ติดต่อได้นะครับ มาดูคันนี้นะครับ คันนี้เป็น Audi ที ที เอ็ม เค สอง นะครับ อันนี้เป็นขับ สอง นะครับ ไอมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพิ่งมานะครับ เพิ่งเปิดตู้นะครับ คันนี้เป็นสปอร์ตนะครับ เปิดหลังคาได้นะครับ อันนี้เปิดหลังคาปิดหลังคาได้นะครับ ทุกอย่างสวยๆนะครับ ของแท้หมดแล้วครับ แล้วส่งให้ลูกค้าขายให้ลูกค้าเป็นของแท้ของถอดนะครับ ไม่ใช่ของฮ่องกงของ โอ อี เอ็ม นะครับ เป็นของแท้ถอด ลูกค้าเอาหน้าตัดศอกแบบนี้นะครับ ก็ถอดเอาคันนี้นะครับ ไม่ไม่ถอดเอาคันอื่นนะครับ มาดูห้อง